ครับ สวัสดีไปยังเพื่อนช่างนะครับ ตลอดจนท่านผู้ชม วันนี้เราทีมงาน เอ็น พี ไอ and Engineering ครับ พาท่านผู้ชม เอ่อ มาเปิดประสบการณ์ใหม่ ครั้งแรกกับการความท้าทายของการซ่อมเครื่องทำความเย็นนะครับ วันนี้เรามาทำการ ซี เอส อาร์ ครับ ซี เอส อาร์ นี่ไม่ได้หมายถึงเอ่อขั้วคอมเพรสเซอร์นะครับ แต่ก็คือเอ่อแปลว่าอะไรไม่รู้แต่หมายถึงการการกุศลนะครับทำบุญการกุศลกับทางวัดนะครับ วันนี้เราพามาดูการเอ่อทำการตรวจเช็คซ่อมโรงเย็นให้กับทางวัดนะครับ ครั้งแรกเลยกับทีมงานเลย เปิดประสบการณ์ใหม่เอ่อเดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรบ้างยังไงบ้าง ที่นี่ก็คือ ตอนนี้เราเราเรามาเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับ ปรากฏว่าตอนนี้กำลังเดินคอมเพรสเซอร์ แล้วก็รอดูอุณหภูมิอยู่ว่ายังไงบ้างครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านเอ่อด้านข้างตู้ด้านข้างโรงเย็นนะครับ ที่เป็นเอ่อคอมเพรสเซอร์ที่ทำการตรวจเช็คนะครับอ่าเบื้องต้นก็ประมาณนี้เลย คล้ายๆกับตู้ตู้แช่ของตู้เย็นเนี่ยครับ ก็จะมีตัวคอมเพรสเซอร์ก็จะระบุสเปคขนาดมา ทีนี้เขาก็น่าจะคำนวณเรื่องของโหลดอะไรต่างๆมาด้วยอ่านี่เราตรวจเช็คเบื้องต้นมีน้ำยาอยู่ในระบบนะครับ น้ำยาก็อยู่ที่ ประมาณตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบห้าปอนด์ได้ ตัวนี้เป็นคอมคอมเพรสเซอร์ที่เป็นรุ่นเก่าครับ จะใช้น้ำยาเบอร์สิบสองครับ แล้วก็ทีนี้กระแสคอมเพรสเซอร์ อาร์ แอล เอ อาร์ แอล เอ นะครับ ล็อก มอเตอร์แอมป์ก็อยู่ที่สอง สองจุดหนึ่ง ตัวนี้เราเสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับ ก็พัดลมคอยล์ร้อนทำงาน ตัวท่อทางด้านอัดเนี่ยมีความร้อนแสดงว่ายังมีน้ำยาเช็ค ร่วมกับการจับแรงดันทางด้าน manifold gauge นะครับ อยู่ยี่สิบห้าครับ อันนี้เดินไปได้สักประมาณยี่สิบนาทีแล้ว ก็จะมีตัวนี้ครับ มีสวิตช์ control ให้มีไฟได้ แล้วก็อันนี้ก็จะจำลองเรื่องของเอ่อประมาณตู้เย็นหรือว่าห้องทำความเย็นเครื่องทำความเย็นด้วย ตัวนี้ก็จะมีตัวเป็น timer แล้วก็ในส่วนของคอยล์เย็นก็จะมีตัวที่เป็นละลายน้ำแข็ง ประมาณสามครั้งต่อยี่สิบสี่ชั่วโมงสามครั้งต่อวันแปดชั่วโมงละลายทีนึงตัวนี้ก็จะเป็นตัวสั่งการ แต่ว่าเรายังไม่ได้เช็คนี้รีรีวิวให้ดูก่อน แล้วก็อันนี้ก็จะมี capacitor ที่เป็นสตาร์ทคอมเพรสเซอร์อยู่ ตัวนี้พัดลม ระบายความร้อนก็จะมีตัวคอยล์ร้อนนะครับอยู่ตรงนี้เลย ตอนนี้เดินไปได้สักพักหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวไปดูอุณหภูมิกันว่า อยู่ประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้เราจับอุณหภูมิทางด้านใน ในโรงเย็นไว้ด้วย แต่ว่ามันจะอยู่อยู่ประมาณ
แปด
แปดองศาอยู่ตอนนี้ด้านในของด้านด้านในตู้เย็นแล้ว หย่อนสาย thermo ลงไปด้านล่าง อ่าเดี๋ยว โอเคถ้าเกิดใครยังไม่เคยได้ดูด้านในว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึง สักหน่อย อันนี้มันจะก็จะมีเรื่องเวลาความเย็นไปถึงหน่อยมันก็จะมีเรื่องของอากาศ อันนี้ก็จะไม่มี fresh air เข้าไปส่วนไปไปด้วยนะครับอากาศมันก็จะถูก ดูดประตูด้วยเพราะว่าความเย็นลดลงด้านในนี่ก็จะคล้ายคล้ายๆห้องเย็นเลยก็จะเป็นแผง เอ่อมอเตอร์คอยล์เย็นประมาณสองตัวด้วยตอนนี้กำลังทำงานอยู่ ก็จะจ่ายลมเย็นมาแล้วก็หมุนเวียนกลับไป แลกเปลี่ยนความเย็น ประมาณห้องเย็นเลยครับห้องเย็นขนาดย่อมๆเล็กๆเหมือนคล้ายๆตู้คอนเทนเนอร์เหมือนกัน ทีนี้เราใส่หาง thermo ไว้ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวปิดรอดูอุณหภูมิอีกทีหนึ่งว่า จะได้ ประมาณสัก ศูนย์องศาหรือเปล่าเพราะว่า ปกติแล้วถ้าเกิดมันได้แค่แปดเนี่ยมันจะ ไม่สามารถที่จะรักษาเซลล์ที่เป็นเนื้อเยื่อได้นะ ต้องให้ได้สักศูนย์ ถึงลบหกเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ มันก็จะรักษาเซลล์ภาพได้ อ่าก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวดูไปด้วยกันว่าจะมีเลขอะไรขึ้นบ้างหรือเปล่า <laughs> วันนี้มาทำมาทำการกุศลนะครับ
จะบอกผมด้วยนะ
ถ้าเกิด ท่านผู้ชมเห็นเลขตรงไหนก็
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเข้าห้องเรียนก่อนนะ
อ่าได้ครับผมครับ
เดี๋ยวค่อยเจอกันนะ
อ่าครับขอบคุณครับ
ครับผม ผม
ถ้าเห็นเลขด้วยกันทั้งประเทศนี่ก็รวยๆกันด้วยกันนะครับ <laughs> ตอนนี้ดูเหมือนจะรัน เอ่อ ตัวน้ำยาเนี่ยมันก็จะ ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เหมือนกับว่าน้ำยาจะเริ่มเกินๆด้วย โอเค เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนึง เพราะว่าแปดชั่วโมงมันจะตัดการละลายน้ำแข็งที ถ้าเป็นแบบนี้โอเคโรงเย็นอันนี้ก็จะไม่สามารถที่จะ เป็นน้ำแข็งได้ครับ เพราะว่าอุณหภูมิอยู่แค่แปด หรือว่าจะเป็นที่ เทอร์โมมิเตอร์อาจจะยังไม่ชัวร์ก็ได้ เพราะว่ามันเป็น ที่แถมมากับตัวมัลติมิเตอร์ที่เป็น clamp meter นะครับ นั่นก็อาจจะเช็คได้ไม่ละเอียด เดี๋ยวเราเอาดูอีกตัวนึง ที่เป็น แรงลมนี่ครับ วัดแรงลมว่าแรงลม อยู่ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวก็จะไปปรับเรื่องแรงดันน้ำยาอีกทีหนึ่งครับ นะครับ ตอนนี้ผ่านไปประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะครับ หลังจากเดินมา ยี่สิบ นาที เราทิ้งไว้อีก สิบ นาทีครับ ตอนนี้มาดูอุณหภูมิมันก็ยังอยู่ประมาณ แปด องศาเนี่ย ถ้า แปด องศาอย่างเงี้ยจะไม่เย็นแน่นอนครับ จะไม่มีโอกาสที่จะเป็นน้ำแข็งด้วย แล้วก็จะไม่สามารถรักษาซีลสภาพได้ <coughs> ตอนนี้แรงดันก็จะอยู่ เนี่ยครับ แรงดันก็จะขึ้นไป สามสิบ ปอนด์ ตัวนี้ใช้ตัว dryer แล้วก็ cap tube ในการฉีดน้ำยา ทีนี้จะเห็นว่าตัวนี้ ท่อทางด้านกลับมา ท่อกลับมาทางด้าน suction หรือว่าท่อทางดูดนะ กลับมาเป็นน้ำแข็งอยู่ เนี่ยครับ ก็แสดงว่าอันนี้น้ำยาน่าจะ เยอะไปหน่อย เพราะว่าเริ่มกลับมาเป็นน้ำแข็งแล้ว แต่ตอนนี้ก็จะไม่สามารถที่จะเพิ่ม เอ้ยลดองศาให้มาต่ำกว่าศูนย์ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ ท่อ เอ่อ มันระเหยไม่หมดในคอยเย็นนะ ก็กลับมาเป็น น้ำแข็งแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรา ทำการ เอ่อ ลดระดับแรงดันนิดนึงสัก เอ่อ สิบห้าถึงยี่สิบปอนด์นะครับ เพื่อที่จะดูต่อไปว่าองศาอุณหภูมิมันจะลดลงหรือเปล่า เพราะว่ามันเดินมาได้สักพักหนึ่ง แล้วอุณหภูมิก็ไม่ขยับเลย เดี๋ยวปรับแรงดันลงนิดนึง เดี๋ยวรออีกประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีแล้วค่อยมาเช็คต่อ ครับเดี๋ยวอันนี้มาดูเรื่องของน้ำยาที่เป็นเบอร์ อาร์ สิบสอง ก่อนว่า เออจะต้องเติมอยู่เท่าไหร่ครับเราเคย เอ่อเคยทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชันเรื่องของตัวนี้ครับการ คำนวณหาโหลดในการ คำนวณหาโหลดห้องในการติดตั้งแอร์ บี ที ยู Air ไปบ้างแล้วนะ แล้วก็ตัว ตารางชาร์จน้ำยานี่ก็จะเป็นของ Danfoss นะครับ ตัวแอปพลิเคชันก็จะใช้ชื่อว่าเนี่ยครับ Left Left Tool นะครับ Refrigerant Slider เนี่ย เดี๋ยวใครยังไม่ได้ดูเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้าน บนมุมขวาเลยครับ การ เอ่อคำนวณโหลดกับ ดูตารางชาร์จน้ำยาครับ ในนี้เข้าไปดูก็จะเห็นว่า มันจะมีให้เลือก เอ่อ สารทำความเย็นหรือว่าน้ำยา เบอร์ต่างๆ เดี๋ยวเราไปดู อาร์ สิบสอง ก่อน เพราะว่าใน ใน pressure gauge หรือว่าเกจ manifold gauge มันก็จะไม่มี ตัวนี้อยู่ในเกจที่เขาทำสร้างออกมารุ่นใหม่ๆแล้วครับ เพราะว่าตัวนี้เลิกใช้ไปหมดแล้วครับ เดี๋ยวถ้าตัวคอมเพรสเซอร์น้ำยามันรั่ว หรือมีอาการรั่วเราก็จะทำการเปลี่ยนเบอร์น้ำยาให้ใหม่เลย เพราะว่า อาร์ สิบสอง นี่จะถูกเลิกใช้ไปแล้วเรื่องเนื่องจากว่ามันมีคุณสมบัติที่ไปทำลายชั้นบรรยากาศนะครับ เขาก็เลยปรับปรุง เปลี่ยนแปลงเรื่อยมา นี่มาดูว่า น้ำยานี่มีคุณสมบัติยังไงบ้าง เนี่ยครับ จุดเดือดก็จะอยู่ประมาณนี้เลย ลบยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้าองศาเซลเซียสนะครับ เนี่ย ก็จะไปดูศักยภาพในการ ทำลายชั้นโอโซนก็จะมีอยู่ประมาณนี้หนึ่ง อ่า เดี๋ยวเราเลื่อนไปดูว่าที่อุณหภูมิเท่าไหร่ ในการเติมที่เหมาะสมดีกว่า เอ่อ เราต้องการอุณหภูมิอยู่ที่ เอ่อ อยู่ที่ลบ ลบหกนะครับ ลบหก อุณหภูมินี้มาดูกันต่อครับกับ อาร์ สิบสอง นะครับ น้ำยาที่ เติม ก็สมมุติ สมมุติว่าตอนนี้เราให้ เอ่อ ตัวลบยี่สิบเก้านี่คือจุดเดือดนะครับ จุดเดือดก็คือหลังจากน้ำยากลับมาแล้วก็ระเหยหมด ไม่มีลิควิดกลับเข้าคอมนะครับ ได้ลบยี่สิบเก้าก็จะอยู่ประมาณสิบห้าปอนด์ อันนี้สิบห้าปอนด์คือ ด้านในก็จะ ไม่เย็นอุณหภูมิก็จะไม่ได้นะครับ เราต้องบวกลบลบประสิทธิภาพการทำความเย็นเข้าไปด้วยนะครับ ปกติเขาก็จะใช้ประมาณค่า diff กว้างๆประมาณ เจ็ดถึงสิบ องศานะครับ เจ็ดถึงสิบ องศานี่ก็เป็นในส่วนของอุณหภูมิที่ เอ่อฉีดจากคอยเย็นมาสู่หน้าคอยนะครับ ที่จะ cap tube มาสู่หน้าคอยเย็นนะครับ แล้วก็จะมีลมที่ออกมาจากคอยเย็น แล้วก็ไปหมุนเวียน return กลับมานะครับ ก็ไปหมุนเวียนอีกประมาณ เจ็ด องศา เพื่อ เอ่อประสิทธิภาพอยู่ในช่วง เจ็ดถึงสิบ องศา ถือว่าประสิทธิภาพใช้ได้ครับ เราก็กำหนดให้ว่าเออสองช่วงระดับนี้ก็เป็นประมาณสัก สิบห้า องศานะครับ เราก็จะต้องคิดลบลบกลับไปนะครับ ก็จะไปบวกอีกลบ สิบห้า องศานะครับ เพื่อที่จะเติมน้ำยาเพื่อให้สามารถที่จะ ได้ประสิทธิภาพใกล้เคียงนะครับ แล้วก็ ตัวน้ำยาฉีดกลับมาหาทางด้านคอมเพรสเซอร์เนี่ยไม่ถึงกับที่จะเป็น liquid กลับมานะครับ ก็คือเอามาระเหยที่ประมาณลบยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเลย ทีนี้ลบยี่สิบเก้าเนี่ยบวก ไปอีกลบสิบห้า ก็จะอยู่ประมาณ เออเดี๋ยวนะ สิบสี่ สามสิบ สี่สิบสี่ ลบสี่สิบสี่ได้ครับ ประมาณลบสี่สิบสี่ ทีนี้เลื่อน อันนี้ก็เลื่อนดูนะครับ ที่อุณหภูมิประมาณ ลบสี่สิบสี่เนี่ยก็จะ น้ำยาจะอยู่ประมาณ เจ็ดจุดห้า ปอนด์นะครับ เอ่อ ก็อยู่ประมาณนี้ได้เลย ก็อาจจะเติม อยู่ในช่วงนี้ได้อยู่นะครับ ลบ ลบสี่สิบก็อยู่ที่เก้าปอนด์นะครับ น้ำยาก็เติมอยู่ในช่วง เอ่อ ห้าถึงสิบปอนด์นะครับ เนี่ย เจ็ด เจ็ดปอนด์ได้อยู่ครับ อ่า ถ้าเจ็ดปอนด์ก็ดูกระแส nameplate ประกอบกันด้วย เพราะว่าในการดีไซน์ออกแบบเนี่ยมันก็อาจจะปรับได้อยู่ ทั้งในเรื่องของคอยเย็นคอยร้อนนะครับ ทีนี้ก่อน ก่อนที่จะเอ่อ ปรับแรงดันให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดก็อาจจะต้องทำความสะอาดเรื่องของคอยด้วย คอยร้อนคอยเย็นคอนเดนเซอร์นะครับ เพื่อที่จะได้แรงดัน ที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพการทำความเย็นที่ถูกต้อง ก็อยู่ประมาณนี้เลยครับ ก็ไปลองปรับกันดู ครับคลิปวิดีโอนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมตลอดจนเพื่อนช่างนะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ในส่วนของช่องก็จะรวมอยู่ในช่อง NP GROUP หนึ่ง ใน ยูทูบ ดอท คอม นะครับ ในส่วนของเพจก็จะแยกออกไปเป็น NP Air and Engineering นะครับ NP Design and Electric นะครับ แล้วก็ NP City Solar and Car Facebook Page นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปช้อปปิ้งออนไลน์ในส่วนของร้านค้าเราครับ NP Shop ใน ลาซาด้า ดอท คอม นะครับ แล้วก็ NP Air Spare Part ใน Shopee ดอท คอม นะครับ สุดท้ายนี้ก็ลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปของทางทีมงานนะครับ วันนี้สวัสดีครับ